สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันเหมือนเดิมและเช่นเคยนะคะ วันนี้คือเราเปิดคลิปเข้ามาก็อยู่ที่หน้าแรกเลยเนาะ โอเค เราจะ ยังไม่รับของอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารับตอนที่เราจะไปอัพผู้ติดตาม โอเค เราเข้าเรื่องราวกันเลยเพราะว่ามันค้างมากเมื่อวานนี้คือแบบ เอ้ยเรากำลังโดนจับตัวไปแล้วใครเนี่ย แล้วใครจะช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยเราแบบมันค้างมากเลยตอนเนี้ย ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกาย ย่ำค่ำแล้ว เหล่าผู้ติดตามแบกเกี้ยวเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่ออ้อมไปถึงประตูหลังของเรือนก็หยุดลง
มือไม้ว่องไวหน่อย จะถูกใครพบเข้าล่ะ
หลังได้รับคำสั่งจากเต๋อไฉ ผู้ติดตามสองนายก็แบกเจ้าออกมาจากภายในเกี้ยว เข้าไปในเรือนจากประตูหลัง ไม่นานนักก็ถูกโยนเข้าไปภายในห้องหนึ่ง หลังจากลงกลอนประตูเสร็จแล้ว เจ้าที่ถูกโยนอยู่บนพื้นก็ค่อยๆได้สติ เจ้าขยับร่างกายอย่างยากลำบาก เมื่อพลิกตัวถึงได้มองเห็นบรรยากาศรอบด้านได้อย่างชัดเจน ทำไมถึงบรรยากาศจัง
ที่นี่ที่ไหน รู้แบบนี้ ตามติดฉีโม่ไว้ก็ดี
นอกประตูมีเสียงฝีเท้าซอยที่ลอดเข้ามามี คนมาแล้ว ขณะที่เจ้าพึงหลับตาลง ประตูห้องก็ถูกผลักออก น้ำเย็นเยือกถูกสาดเข้าใส่ตัวของเจ้าอย่างจัง
ดูมีสติดีไม่ตายก็ดีแล้ว ไว้พระสนมซูเฟยมาถึง ค่อยถลกหนังเจ้าด้วยตัวเองอีกที
ซูเฟยเป็นคนจับตัวเรามาค่ะ เดิมคิดว่าคนผู้นี้จะแก้แค้นที่เจ้าชนโดนเขา คาดไม่ถึงว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับสนมชูเฟย
คุณหนู เจ้าล่วงเกินคนที่ไม่สมควรล่วงเกิน ก็จงคอยอยู่ที่นี่นิ่งๆซะเถอะ
เจ้าทำเรื่องสกปรกเหล่านี้ให้สนมซูเฟย ไม่กลัวฮ่องเต้ทรงรู้สั่งประหารเจ้าหรือไง
เจ้าก็แค่พระสนมที่ไม่ได้รับความโปรดปราน สตรีตำหนักในมีตั้งมากมาย ขาดไปคนสองคนไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก ขอเตือนเจ้าว่าออมแรงเอาไว้คิดหาคำสั่งเสียซะดีกว่า บางทีข้าอาจช่วยเจ้าไปบอกใต้เท้าเฉินก็ได้
ชายวัยกลางคนเห็นเจ้าไม่ตอบสนอง จึงหันหลังพาเต๋อไฉออกไป ปล่อยให้ผู้ติดตามที่เหลือลงกลอนประตู วันต่อมาผู้ติดตามนำน้ำมาให้หนึ่งถ้วย พร้อมบีบคางกรอกใส่ปากเจ้า นอกเหนือจากนี้ก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย คอก็แห้ง หิวก็หิว ไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่จะยืนยันตัวขึ้นมา พรุ่งนี้จะเป็นวันงานเลี้ยงเทศกาลตวนอู่แล้ว อุตส่าห์อดทนมาระยะหนึ่ง ไปเพียงแต่การแสดงไม่สำเร็จ ยังถูกลักพาตัวมาอีกเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
หิวจังเลย ข้าอยากกินข้าว อยากดื่มน้ำ
เมื่อพูดจบก็ได้ยินเสียงใครสักคนใช้กุญแจเปิดกลอนออก แล้วผลักประตูเข้ามา เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ บะหมี่เปล่าๆที่ราดด้วยน้ำแกงชายหนึ่งถูกวางอยู่ตรงหน้าเจ้า
รีบกินเร็วเข้ามิฉะนั้นจะไม่มีเรี่ยวแรงหนีออกไปนะ
พอได้ยินคำพูดนี้เจ้าถึงได้เงยหน้ามองผู้มาเยือน
ชีโม่ เจ้า ในที่สุดเจ้าก็มาช่วยข้าแล้ว
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องทนลำบากแต่สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือต้องรีบออกไปจากที่นี่ข้าขโมยเสื้อผ้ามาให้เจ้าแล้วเลือกใส่สักชุดเถอะ
มันต้องมีความรู้ร้ายอีกแล้วจะหนีอยู่แล้วเนี่ย โอเคค่ะ ถือว่าเสร็จแล้ว <coughs> โอ้ย เสียงหาย ไป ถูกตามฆ่า โอ้โห โหดร้ายมาก หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เจ้าที่ออกจากห้องนั้น พร้อมกับชีม่อคาดไม่ถึงรอบด้านจะมีองครักษ์คอยเฝ้า เจ้ารู้สึกฉงนอยู่ภายในใจ หากแต่การหนีออกไปจากเรือนแห่งนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุด ขณะที่วิ่งไปถึงประตูหลังก็เห็นรถม้าคันหนึ่งกำลังจอดรถอยู่หน้าประตู
รีบขึ้นรถเร็วมิเช่นนั้นหากพวกเขารู้แล้วตามเรามาเราต้องลำบากแน่
ก็ได้
พอขึ้นรถม้าแล้ว ขณะที่ฉีม่อบังคับให้รถม้ามุ่งไปทางสวนหยวนหมิง ในที่สุดเจ้าก็ยกก้อนหินใหญ่ยักษ์ออกจากอกได้เสียที
ฉีม่อ ข้าว่าแล้วเชียว เจ้าไม่มีทางปล่อยข้าไว้โดยไม่สนใจแน่
หากไม่ใช่เพราะได้ยินเสียงของเจ้าพอดีแล้วสะกดรอยตามรถเกี้ยวมาตลอดทางเกรงว่าชีวิตเจ้าคงไม่เหลือแล้ว
ข้าก็คาดไม่ถึงว่าสนมซูเฟยจะลงมือโหดเหี้ยมได้เพียงนี้ ถึงกับส่งคนมาลักพาตัวข้า แล้วเจ้าได้ชิ้นงานครึ่งหนึ่งมาแล้วหรือยัง
เมื่อวานฝากคนกลับไปสวนหยวนหมิงแล้วคิดว่าพวกคนงานคงกำลังดัดแปลงกันอยู่
กำลังจะชมชีม่อที่จัดการเรื่องราวได้ดี แต่จู่ๆ ชีม่อกลับชะโงกหน้ามองไปมองด้านหน้าหลังรถม้า
นายหญิงน้อยนายหญิงชั่วอยู่ด้านหน้าครับ
แย่แล้วพวกเขาตามมา
นี่ก็ใกล้ถึงสวนหยวนหมิงแล้ว พวกเขาถึงกับยังกล้าตามมา เจ้าจะทำอย่างไรดี ขอความช่วยเหลือแล้วกันค่ะ ให้ฉีม่อขับรถม้าไปที่ประตูทักษิณเสร็จแล้ว ค่อยขอความช่วยเหลือจากองครักษ์รักษาประต
ทำตามที่เจ้าว่าเลย
ู หลังจากจอดรถม้าเสร็จแล้ว พลันมุ่งไปทางประตูทักษิณ ผู้ที่ไล่ตามพวกเจ้าจากทางด้านหลังเมื่อเห็นเจ้าสองคนละ คน หวังที่จะหนีเข้าสวนหยวนหมิงก็เพิ่มความเร็วไล่ตามมาติดๆ
พี่องครักษ์ช่วยข้าด้วย ข้าเป็นนางกำนัลคนสนิทของฮองเฮา ข้ามีพระเสาวนีเป็นหลักฐาน มีโจรผู้ร้ายไล่ตามพวกข้ามา
ขณะที่ต้องการหยิบเสาวนีออกมา แต่กลับพบว่าในแขนเสื้อนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย
ท่านองครักษ์ข้าน้อยเป็นบ่าวรับใช้ของท่านรองพิพากษาเฉา นางหญิงชั่วผู้นี้เดิมเป็นสาวรับใช้ของนายหญิงน้อยบ้านข้า นางขโมยทรัพย์สินและหนีตามผู้ชายผู้นี้มา ตอนนี้ข้าน้อยต้องการพาตัวสุนัขสองตัวนี้กลับไปที่เรือน
เจ้าบ่าวไพร่สุนัข เจ้าพูดเหลวไหลอะไร พวกเจ้าต่างหากที่ลักพาตัวพระสนมแห่งตำหนักในอย่างเปิดเผย และต้องการข้าปิดปากข้า
ยังไม่รีบกลับไปกับข้าอีก บางทีนายหญิงน้อยอาจใจดีไว้ชีวิตเจ้าก็ได้
เมื่อเห็นคนร้ายได้ใจ ฉีม่อที่อยู่อีกทางโกรธเคืองจนพูดไม่ออก จึง เตะเต๋อไฉที่ยื้อยุดเจ้าจนกระเด็นด้วยความโมโห เหล่าองครักษ์รักษาประตูเห็นฉีม่อใช้กำลังจึงชักดาบออกมาจ่อคอหอย ฉีม่อ
หยุดนะ รีบวางดาบลงเดี๋ยวนี้
เสียงอันคุ้นเคยทำให้เจ้ารู้สึกสบายใจอย่างหาที่ใดเปรียบไม่ได้ บางทีเขาแทบปรากฏตัวออกมาช่วยเจ้าทุกครั้งในเวลาที่เจ้าต้องการ ความช่วยเหลือราวกับพระเจ้าก็ไม่ปาน
นายหญิงน้อย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร อาลีกุล โชคดีที่เจ้าปรากฏตัวทันเวลา เจ้ารีบคุมตัวพวกเขาเอาไว้เร็วเข้า ไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นละครกับข้าต่อ
บ่ายวันต่อมา งานเลี้ยงเทศกาลตวนอู่ถูกจัดขึ้นตามกำหนดเดิม ชาววังต่างจัดงานเลี้ยงอยู่บนเรือทัศนาจรอย่างเป็นระเบียบแบบแผน คือเดี๋ยว เมื่อกี้นี้นะคะ คือเราจะเสียเปรียบอยู่แล้ว แต่อาลีกุลเนี่ยมา เหมือนเทวดามาโปรดเลย แค่คนคนเดียวเข้ามาปุ๊บ คือ ทุกอย่างก็ คนที่จะมาจับตัวเราก็คือโดนจับ คือง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เสียงดนตรีบรรเลงขึ้น ฮ่องเต้ทรงประทับอยู่ข้างไทเฮา ฮองเฮาตามมาติดๆ และตามด้วยเหล่าพระสนม งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ฝ่าบาท นี่ก็ได้เวลาแล้ว มิสู้รับสั่งให้ข้าหลวงเริ่มแสดงเลยดีไหมเพคะ
ฮองเฮาทรงผงกพระเศียรเป็นสัญญาณให้นางกำนัลข้างกาย นางกำนัลคนดังกล่าวเดินไปทางแนวกั้นของเรือทัศนาจร พร้อมทั้งโบกผ้าเช็ดหน้าอยู่เหนือผิวน้ำ ทันใดนั้นผิวน้ำกระเพื่อมเป็นรอย เป็นลอนสะพานค่อยๆโผล่ขึ้นจากผืนน้ำ ลากยาวจากกลางทะเลสาบยันริมฝั่ง สตรีผู้หนึ่งสวมชุดการแสดงเบาพลิ้ว เดินขึ้นไปบนสะพานกลไก เมื่อเดินทางมาถึงใจกลางทะเลสาบ ก็คำนับผู้ชมทั้งหมดที่นั่งอยู่ เหล่าข้ารับใช้เริ่มบรรเลงดนตรี หญิงสาวลุกขึ้นเริงรำ พลางขับร้องบทเพลงกินใจอย่างมีจังหวะ ม่านหมอกลอยฟุ้งขึ้นมาจากผิวน้ำไปทั่วทุกสารทิศ ทิวทัศน์งดงามราวแดนสวรรค์ในภาพวาด ฮุ่ยกุ้ยเฟยเห็นการแสดงสำเร็จลุล่วง นางกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ
นี่คือ
เสด็จแม่ นี่เป็นการแสดงที่สนมอีพินและหวานจินเตรียมไว้เพื่องานเลี้ยงเทศกาลตวนอู มีชื่อว่าตำนานศาลาดอกท้อมิทราบว่าไทเฮาทรงชอบหรือไม่เพคะ
เรื่องราวที่สนมอีผินขับร้องนั้น ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว
ไทเฮาชอบไหมเนี่ย
มิสู้ให้หวานจินออกมาอธิบายให้เสด็จแม่ทรงฟังดีกว่าเพคะ
เมื่อได้ยินฮองเฮาทรงเรียกขานเจ้า เจ้าค่อยออกมาจากด้านหลังของฉาก สายตาทั้งหมดจดจ้องมาที่เจ้า โดยเฉพาะพระสนมซูเฟย ที่เห็นเจ้ายังอยู่ดีไม่เป็นอะไร สีหน้าก็พลันเปลี่ยน
เหตุใดเจ้าถึงอยู่ตรงนี้
พี่หญิงซูเฟย เหตุใดหม่อมฉันจึงอยู่ตรงนี้ไม่ได้เล่าเพคะ
พระสนมซูเฟยรู้ตัว พลั้งปากทำได้เพียงจ้องมองเจ้าอย่างโกรธเคือง
<laughs> ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันคิดว่าเกือบต้องลาจากกับฝ่าบาทจนไม่สามารถพบกันได้อีกแล้วเพคะ
เอ๊ะ เรื่องเป็นอย่างไร
หลายวันก่อนหม่อมฉันออกนอกวังเพื่อหายอดฝีมือ เนื่องจากต้องการสร้างม่านหมอกในการแสดง ใครจะไปคิดว่าจะโชคร้ายถูกลักพาตัว จนชีวิตเกือบหาไม่เพคะ
เมื่อหงลี่เห็นเจ้ามีท่าทีผิดแผกไปจากยามปกติ ทั้งคุกเข่าอยู่กับพื้น ทั้งแง่งอน ทั้งยังแสร้งทำเป็นร้องไห้ จึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขำขัน
หม่อมฉันกลัวมากจริงๆนะเพคะ คนพวกนั้นบอกว่าได้รับคำสั่งจากพี่หญิงซูเฟยเพคะ
ฉันหวานจิน เจ้าพูดจาเหลวไหลบังอาจใส่ร้ายข้าเหรอ
เดี๋ยวเราคงสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปอัพก่อนค่ะทุกคน เราต้องอัพก่อนนะ โอเคค่ะ แล้วก็อัพผู้ติดตามกัน ไปเท่าไหร่แล้วอะ โอเค อัพอีกคนหนึ่งได้ แต่ว่าอัพระดับไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีชุดอัพระดับให้นะ อัพได้แค่นี้นะคะทุกคน โอเค ไปลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า เรานั้นจะชนะไหม โอเค 99 แล้วกันค่ะ โอเค ไปเลย เริ่ม ต่อสู้เลยค่ะ ลดไม่เยอะเลยทีเดียว ก็ยังฟื้นไม่ได้อะทุกคน เอาไงดี ทำไมกันนะ เราเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ นี่เราต้องฟื้นคืนอีกกี่คนเนี่ย ซื้อได้อันหนึ่งถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรา ถ้ากดซื้อล่ะ เรามีเยอะอยู่ เดี๋ยวเราซื้อไว้ก่อน โห เกือบได้ ยังไม่ได้อีกเหรอ งั้นก็ต้องซื้ออีก ซื้ออีกไม่ได้อีกด้วย เพิ่งเคยซื้อตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องซื้อยังไงนะ คือวันหนึ่งซื้อได้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยเหรอ คือนี่ก็ต้องเป็น VIP ก่อน อีกนิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะ เสียดายจัง โอเคค่ะทุกคน ก็ อีกไม่เท่าไหร่ อีกไม่กี่นาทีก็จะได้ แต่ว่าเราก็ต้องปิดคลิปกันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูในเรื่องกันต่อนะคะ ว่าสนมซูเฟยจะ โดนฮองเต้ ลงโทษหรือเปล่า โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ